<laughs> เอาวันนี้จะพามาขอหวยนะฮะ วันนี้จะพา มาขอหวย นะฮะ โอเค อ่านไทย โอ้ย ตุ๊ดตุ๊ด ใจเย็นใจเย็น อ้าวนะฮะโอเคสวัสดีครับ นะฮะ คลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อ วันที่1 กันยายน 2564 นะฮะ 1 กันยายน 2564 นะฮะ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอก นั่นแหละวันนี้เป็นวันที่หวยออกนะฮะ เป็นมือที่หวยออกเด้อพ่อพี่น้องนะกับรายการร้ายสาระ วันนี้ร้ายสาระก็จะมา พา หาเลขเด็ด <laughs> เลขจะเด็ดหรือเลขจะไม่เด็ดนะฮะก็เดี๋ยวจะทำพิธีสรัมบาฮากันเลยนะฮะ อันนี้ฮิตฮอตกันเหลือเกินนะฮะ ไอ้ไข่นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ไอ้ไข่นะฮะอันนี้เขาเรียก นำโชค นำโชคแต่ก็มีของแท้ติดอยู่ อันนี้มีหลวงพ่อแช่มอยู่นะฮะมีนี่ จำแดงมาให้อยู่นะฮะ นี้น่าจะเฮี้ยน ดูลักษณะแล้ว น่าจะเฮี้ยนอยู่นะฮะเห็นไหม โอเค น่าจะเฮี้ยนอยู่นะฮะ นี่ โฟอย่างนี้เราก็จะมี แทรป ฮิตฮอตกันเหลือเกินนะฮะอ้าวอันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะเดี๋ยว ใครที่ หานอนฝันไม่มีหวยหาหวยไม่ได้ถูกใจวันนี้จัดให้ นะฮะเดี๋ยวจะพาจุดธูป นะฮะ หวยเลยวันที่1 กันยา นี่64 1 กย 64นะฮะ อ้าว โอเค ก็ เริ่มเลยแล้วกันนะฮะ เราจัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ้าวโอเคนะฮะอันดับแรกเราก็ จุดก่อนนะฮะ ปึ๊บอ้าว เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยวันนี้ต้องเป็นวันรวยของเรา โอเคจุดเลย ล้มมาแต่ใส่หน่อยเนี่ย จุดเลยเอา นี่ ลมแรง เฮียนไม่เบานะเนี่ยจุดไม่ติดเลย <laughs> โอ้ยข่อยบ่ให้เจ้าดอก ขนมสองตอนหนึ่งว่าตัว ขนมสองตอนหนึ่งว่าบ่อิ่มหมดว่าให้จุดดอกว่าเด้ เอาไป เนี่ย อ้าวเฮียนจริงๆว่ะ <laughs> ขนาดเทียนจุดไม่ติดเลยเอา เนี่ยอ้าวขอบคุณทุกกำลังใจปึ้งปังปึ้งปังอยู่เนี่ย โอเค ติดไหม อ้าวจงติดจงติด ความร่ำรวยจงติดณบัดนี้ ความร่ำความรวยจงมา ให้โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้องทั่วทิศทั่วไทยติดตามช่องนี้ ใครที่ติดตาม PNP Channel รายการร้ายสาระของเราเนี่ย นะขอให้มีโชคนะบัดนาว ให้มีโชคเด้อมีโชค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  เริ่มติดแล้วพี่น้องเริ่มติดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บาทเนี่ยอ้าว มาแล้วอันเซินอันเซินมาบอกเลขเด้อสรัมบาฮอลวัด มหาละรวยมหาละรวย รวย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 อ้าว ติดยังอ้าวรวยรวยรวย โอ้ไฟร้อนแรงเริ่มร้อนแรงแล้วฮะ อ้าว โอเค ไฟเริ่มติดแล้วนะฮะ ไฟเริ่มติดแล้ว โอเค ไฟเริ่มติดแล้วนะฮะ แฟบ นะ <laughs> หามเลย อวยหน้าอวยหลังเถอะวะติดแล้วนะฮะ1 กันยายน 64เฮียนไม่เฮียน อือ เฮียนไม่เฮียน ขังไม่ขัง รวยไม่รวยเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะฮะ อ้าวโอเค น้องก็ต้องจดจ่อต่อไปของเฮา โอเค รอต่อไปนะฮะรอไปเรื่อยๆ นะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการ นะฮะ ที่เขาบอกว่าต้องจุดธูปเสี่ยงถ้าเรา ไม่ได้มีเขาเรียกอะไร ไม่ได้มีตัวซื้อไปดูเพจไหนดูช่องไหน ก็ไม่ได้ตัวซื้อนะฮะเราก็ทำแบบนี้แหละทำแบบที่เขาทำนั่นแหละเราก็เสี่ยงเอานะฮะส่วนกุมารอะไร มันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ เราไปหาอย่างอื่นมาก็ได้นะฮะเราคิดว่าอะไรเฮี้ยนเฮี้ยน <laughs> ไปหาเสาะแสวงหาดูนะฮะอาจจะเป็นพญานาคก็ได้พญาครุฑก็ได้หรือเป็น อะไรที่ดูเฮี้ยนเฮี้ยนหน่อยนะฮะก็ลองแต่ว่าอันนี้เป็นการทดสอบนะฮะว่าครั้งแรกที่เราทำเนี่ย เราจะได้หวยอย่างที่ เราคิดไว้ไหมนะฮะว่า มันจะแม่นไหม <laughs> ถ้าไม่แม่นนี่เดี๋ยวหาวิธีอื่นนะฮะอันนี้เอาตามเทรนก่อนเอาตามฮิตก่อนเดี๋ยว วันหลัง ถ้ามีที่เด็ดหาหวยอะไรที่ไหนเดี๋ยวจะพาไปเลยนะฮะอันนี้เราจะเข้าสายมูเลยทุกวันที่1กับวันที่16นะฮะเดี๋ยวจะไป เสาะแสวงหามาให้นะสายมูเลยเรื่องลับลับลับแบบสุดยอดเลยนะฮะที่มีใคร ทำนะฮะ <laughs> ค่อยก็โอ้ยกลัวเหมือนกันแหละจะไปหาที่เฮียนๆย่านผีกันเนี่ยพี่น้อง <laughs> เอาโอเคไกลแล้วอดเอาเด้ออดเอาเอามาเนี่ย เบิ้งไปเบิ้งไปเฮาโอเค อ้าวใกล้เข้ามาได้ลุ้นแล้วนะฮะอ้าวให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมเด้อ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว อย่าบอกนะเขาจะมีเขียนไว้ว่าเซา <laughs> เซาเอาเนี่ยจะยอเซลเขาไหมว่าเซาเขาวะ ได้ยังบ่น้อ ดีอ้าว โอเค รอต่อไปนะฮะสรัมบาฮอ อ่านเห็นไหมอ้าวรวยแน่ๆล่ะเราปึ้งปังปึ้งปังขนาดนี้อ้าวโอเครอแป๊บ เดี๋ยวจะได้ดูแบบจะๆเลยนะฮะ พอ ถ่ายเสร็จ นะฮะก็รีบไปซื้อเลยนะตอนนี้ประมาณเวลา 11 นาฬิกานะฮะ13 นาทีนะฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะทันอยู่ นะฮะเขาไม่ปิดง่ายหรอกเขาจะปิดก็ไม่เกินบ่ายสองแล้วเขาก็จะปิดรับซื้อนะฮะแต่เราก็อีกประมาณสัก5 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ในการ แสวงหานะฮะในยุคโควิด ตกงานหมดกำลังใจ ไม่มีรายได้ เงินเยียวยาไม่พอนะฮะเราก็ ไม่รู้จะอวยหน้าไม่รู้จะอวยหน้าไปทางไหนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนนะฮะ ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นอีก วิธีหนึ่งทำให้ใจเราเนี่ยมีความหวังอยู่บ้าง วันนี้ต้องมีความหวังอยู่บ้าง ให้พออยากมีชีวิต ต่อไปให้มันแบบ เลือดมันสูบฉีดในการลุ้นนะฮะในการลุ้น อะไรประเภทนี้นะฮะเอาลุ้นต่อไปตัวเลขแรกออกมาหรือยัง ยังโอเค อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งประจำ นานมีหยังขัดตานาน รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 64 มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโชคลาภมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอามาเด้อขวัญเอ้ยแทนแทน แทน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 เอาโจะโจะ นั่นแหละตัวแรกโผล่มาแล้วครับพี่น้อง นะฮะมาแล้ว ทืนทืน ทืนทืนทืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุ้น นะฮะ โอ้ สมัครควันสนอเฮา <laughs> สรัมบาฮา นี่เป็นแนวทางนะฮะ ไม่ใช่ว่างมงาย บ้าหวยอะไรขนาดนั้นนะฮะอันนี้ทำเพื่อ เคล็ดลับนะฮะสำหรับคนที่จะ จุดอะไรอย่างนี้นะฮะ เขาก็จะทำกันประมาณนี้แหละนะฮะ กับรายการร้ายสาระนะฮะมีสาระลายๆขี้โม้ขี้โม้นะฮะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ วิธีการจุดธูป เสี่ยงขอหวย ความเชื่อความงมงาย ความเชื่อความงมงายและไสยศาสตร์ และก็โรคประสาท <laughs> ประสาทอ่อนๆก็จังคนบ่มีเวียกเนาะเจ้าว่าติ <laughs> บ่มีเวียกเนาะตกงานโควิดเนาะ ตกงานในช่วงนี้เขาก็ต้องแสวงหาแนวของเขาไปตัว เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อนาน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 โผล่มาแล้วนานนานนาน เอาเจ้าเห็นเป็นเลขหยัง โอ้เลข3นะฮะมาแล้วมาแล้วเลข3 3โอ้ เจ้าเบิ่งเป็นเลขหยังวะ <laughs> ข่อยก็เบิ่งเป็นเลข3ล่ะ เจ้าเบิ่งเป็นเลข8เลข8ไหมเลข3เว้ยเนาะ อ้าวมาแล้วมาแล้วรางวัลที่1มาแล้วจ้า รางวัลเด้อจ้ารางวัลเด้อจ้า ว่าเด้ รางวัลที่1มาแล้วจ้า รางวัลที่1มาแล้วนะจ้า เฮงเฮงรวยรวยทุกคนมาเบิงมาเบิงเด้อฟ้าวเข้ามาเบิงบ่เบิงคลิปนี้เจ้าสิเสียใจเด้ <laughs> อ้าวโอเค อ้าวตัวแรกผ่านไปนะฮะ อ้าวตัวที่2กำลังจะมานะฮะ ตัวที่2กำลังจะมา หาจักน้อยใจเย็นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความโศกความหมัน ความอลังการเข้ามาแล้วมาแล้วนั่นน่ะถือใจบ่พีเจ้าปึ้งปังปึ้งปังคักแท้ <laughs> เอาถือใจติลุงเอาลุ่นไปต้นลุงว่าเด้ อ้าวดูนะฮะมาแล้วมาแล้ว3แล้วครับ3 3 3 3 3 อีหยังวะ เอาโอเคลุ้นต่อไปเรา ลุ้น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  ปานจะถืออีหลีเพิ่นได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ปานจะถูกจริงๆนะท่านผู้ชมอ้าว อ้าว มาแล้วมาแล้วตัวที่สองโอ้ ได้ซื้อมันเอาขึ้นโดนแท้เนาะสัวสิได้เนาะ <laughs> เอาเอาเอาโชคลาภโชคลาภมันๆเด้อทุกคนอ่านนะ ซื้อสองตัวนี่ซับยังล่ะ เลขอะไรเนี่ย อ้าวดูเอาดูเอาตาดีได้ตาร้ายเสียหรือตาดีก็เสียตาร้ายก็ยิ่งเสียอีกแล้ววะติ <laughs> จักยังนอเจ้าวะติเอา นะฮะ สู้สู้ สู้ สู้ต่อไปแล้วควรหอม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 ปานวิญญาณมาสถิตเองคนเดียวเนี่ยโอ้เฮี้ยนไหมท่านผู้ชม เหมือนจะเฮี้ยนเลยควันหอมหอมหอมเดี๋ยวก็วิญญาณลอยลองเลยล่ะ ปานวิญญาณลอยลองมาบอกอีหลีตัวเนี่ย ปวดอ่ะ โอ้ ปวดอ่ะ อย่างกับวิญญาณลอยล่องมาบอกเราเลยนะฮะ อ้าวลุ้นต่อไป อ้าว อ้าวถูกใจไหมถูกใจไหมถ้าถูกใจหัวใจรัวๆมาเลยกดหัวใจรัวๆมาเลย ถูกใจไหมกดหัวใจรัวๆมาเลยพี่น้อง เหมือนเลขมันจะหายไปนะเนี่ย <laughs> ซูมเข้าไปครับ เห็นไหม รออีกตัวหนึ่งจะรอมันดับใช่ไหมฮะอ้าวโอเคข่อยกับบ่เคยเห็นคือกันนี่เทื่อแรกด้วยเนี่ย ครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห อ้าว ครั้งแรกของเราเหมือนกัน โอเค นะฮะดูเอาเด้อดูเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอา นั่นถือใจบ่เอื้อยเจ้าอ่ะ ถือใจกับปึ้งปังปึ้งปังแท้เอาเนี่ยอ้าว รอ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  อ้าว ลูกหลานเฮาสาวคณะมักเลาะอีหลีบันเทิงศิลป์ ขอ จูงมือพระคุณพระเดชพระคุณทุกท่าน พบและสัมผัส การแสดง การจุด ธูปขอเลข <laughs> เอา มาแล้วมาแล้วโอ้มันหายไปมันให้แป๊บเดียวมันหายไปเนาะเนี่ย โอ้เห็นเป็นเลขอะไรพอมีพี่น้องเห็นเป็นเลขยัง สรุปแล้วไม่ได้เลยตัวเนี้ย <laughs> อ้าวโอเคมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ อ้าว มันมันสกๆมันมันเด้อ อ้าวจ้องเข้าไปจ้องเข้าไป อ้าว อ้าวนะฮะและแล้วธูปของเราก็ได้ดับลงแล้วนะฮะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เห็นไหม ชัดยัง ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟส่องให้ดู ฟับ เห็นเป็นอะไรคะ นะฮะจากที่เราจุด เดี๋ยวดูชัดๆก่อน โชว์ เลขหยังพี่น้องเลขหยังเอาเบิ้งออเดอร์เบิ้งออเดอร์ ตาไผตามัน ตาไผตามันเด้อ เอานี่ละรางวัลที่หนึ่งของเฮา นี่ละรางวัลที่หนึ่งของเฮา รวยรวยรวย อ้าว โอเคนะฮะ โอเคอันนี้ก็ถือว่า เป็นแนวทางนะฮะเป็นแนวทางนะฮะมันอาจจะถูกก็ได้ หรือไม่ถูกก็ได้ไม่ใกล้เคียงเลยไม่อะไรเลยอันนี้ก็คือเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะเสี่ยงโชคในวันนี้นะฮะ อ้าว สำหรับรายการไลฟ์สาระนะฮะก็มีสาระหลายๆมาขี้โม้มาแสดง <laughs> มาขี้โม้นะฮะให้ท่านได้รับชมรับฟังเพียงแค่นี้นะฮะเอา โชคดีมีชัย นะฮะโชคดีร่ำรวยเงินทองร่ำรวย โชคลาภวิ่งเข้าหา ณบัดนี้นะฮะ กี่โมงนะบ่าย 3:30 ป่ะ บ่าย 3:30ของวันนี้นะฮะเอาโชคดีกันทุกคนนะฮะเอาโอเคครับผมครับสวัสดีครับ